ว้าว ปวดหัวมากเลยอะ ไม่รู้
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนะ
สงสัยแบบ นี่ก็กี่โมงเนี่ย 7:30แล้วครับ ลงไปกินข้าวเช้าแล้วครับ แต่ว่าแม่งปวดหัวมากเลยอะ วันนี้เราก็จะไป ไหนบิ๋ม บันนาฮิลครับ เมื่อวานนะผมเจอคน Vietnam อ่ะ เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ บันนาฮิลเขาบอกว่า This is more oh Bana Hill is it is the most beautiful city in Vietnam. Not city ครับหมายถึงว่ามัน place เป็นที่ที่สวยที่สุด ที่ Vietnam เลยนะเอ้ยผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือน เดี๋ยวลงมากินข้าวก่อนครับ เพราะโรงแรมเขามี breakfast แต่ว่าถ้าไม่อร่อยนะ เขาบอกว่าเดินออกไป ใช่ไหมบิ๋มเดินออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนาะ มีร้านเฝอครับ แต่ร้านถึงอาหารโรงแรมไม่อร่อย ผมก็คงจะไม่ได้กินเฝอหรอกครับ เพราะว่ามีมนุษย์คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ชอบกินเส้นครับ แต่ผมมาชอบกินนะผมก็อยากจะลองไปกินดู แล้วเมื่อมาแล้วผมก็โดนบ่นครับ เมื่อวานนี้เขาบอกว่าเขาใช้ไปครับ1 ล้านนะครับ1 ล้านดองครับ ผมก็งงใช้อะไรไปตั้ง1 ล้าน ใช่ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากัน แล้วเราค่อยจะไปเที่ยวกันครับที่ไหนว่ากันเนาะ
พี่หมีปิดเครื่องให้หน่อยปิดเครื่อง
บาย
ปิดเครื่องให้หน่อยพอดีฉันชาร์จ
นี่ ห้องเบอร์311
มันมาแล้วเนี่ย
อ้าวโพด
มีโกโปรจะให้ตี
ข้าวโพด
โอทีไม่ตื่นโอทีไม่ตื่น
นี่ใครอ่ะนี่ใคร
อาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็หลับเพราะว่าหนูรอเต็มโพดให้ตื่น
เฮ้ย
ยังไม่ตื่นเลยเปล่าตื่นมาก
แม่ชุด
ไม่รับไปเลย เนี่ย เกิดเรื่องใหญ่แล้วไม่ตื่น
แม่มองแป๊บนึง
เอ้ย ตื่นแล้วเว้ย โอ้โห ตื่นแล้วว่ะ
เฮ้ยป้าน ป้านเขาแต่งตัวกันเสร็จหมดแล้ว
นี่
7:30 เฮ้ยเข้าบ้าน ทุกคนเขารอแล้ว แต่งตัวเร็ว
อ่ะว่ากันไป ไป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 
เดี๋ยว
ข้าวแม่งเหลืองวะ
เนี้ยไม่กินข้าวเช้าเหรอ
เดี๋ยวชิมก่อน
อืม
รู้อร่อยปะ
เนี้ยไม่กินข้าว
อืม
โอ้โหเหมือนกันเดะ
ก็โอเคอะ
อืมใช่
อันนี้แมปแม่งเหมือนอะไรวะแกงกะหรี่ปะ
แกงกะหรี่ แกงกะหรี่โอบิม
อืม ว่า
ถ้ามีขนมหนึ่งชิ้นอะจะกิน
อร่อยว่ะ ข้าวโพด
ไม่ทานเป็นไส้กรอก
เฮ้ยอร่อยว่ะ
โอ้
เอ๊ะข้าวโพดอันนี้โคตรอร่อยเลย ชิมไหม เฮ้ยน่อยเอาใส่ช้อนเริ่มกิน
เอาชิมได้ไหม ไม่ทานช้อนเดียวกัน
นี่มาม่าครับมาม่า
ต้ม
อืม จริง
มา Vietnam นี่แม่งเจอร้านเมื่อวานไปร้านเดียวคือแม่งหลอนเลยกินอะไรก็ต้องระวังก่อน
อะไร
ไม่เอาเหรอ
รสชาติมันไม่เหมือนเมืองไทย
ก็เหมือนมันก็อยู่ตรงนี้
ใช่ป่ะ อืมแม่งแบบ
อืม
อันนั้นที่หนูเมื่อ
อร่อย
อืม
วานอ่ะ
อร่อย นี่ไงเมื่อกี้โกวิมถามแล้วบอกไม่เอา
เยี่ย
ก็หนูไม่นึกว่ามัน
อ่ะอ่ะเจโป้มานั่งนี่มานั่งกินไข่กับน้องมาแบ่งกันคนละ
เฝอเฝอ
ไม่หนูนั่งกินไปเลยค่ะ
ยังแกะ
เหมือนเส้นเล็กแห้งเลยอ่ะเฝออ่ะ
อ่ะนี่อ่ะข้าวโพดข้าวโพดนั่งดิ
อืมเส้นเล็กอร่อยกว่าครับ
ไปนั่งเลยไปนั่งเลย
ไม่แข็งว่ะ
เฮ้ยรอ
ผมกินข้าวโรงแรมเสร็จแล้วแหละ แต่ผมอยากจะมากินแบบข้าวเช้าแบบ Vietnam คน Vietnam กินนะ นี่นะนั่งนี่นะ โอเค ลุยเลย
มาฝั่ง
นี่
ที่เดียวพอนะ
ร้านนี้แม่งอยู่แบบโรงแรมอะexcuse me สั่งได้เลยปะ สั่งเลยไหม
อืม
ผมสั่งครับ
แล้วสั่งเป็นเหรอ นี่ไงนี่ไงบนมีภาษาอังกฤษเนี่ย
คนไหนอ่ะ ไอ้เชี่ยภาษา Vietnam
ก็มันมีเขียนอยู่นี่ไงมันเธอดูรูปภาพดิ
รู้excuse me, can I order? Okay. Can I have one with egg? Yeah, beef is okay. With and can I add the egg in the beef?
Yeah, beef egg. Yeah, just one. Just for me. Yeah, just one. Okay. เนื้อเหรอไอ้ที่สั่งเนื้อ เดี๋ยวลองดูครับว่าเฝอ ร้านนี้อร่อยเปล่า เฝอที่นี่ครับแม่งแบบชามหนึ่งแบบประมาณ5-6 หมื่นอะ5-6 หมื่นดองครับเอ้ยมันเงินที่นี่มันเรียกเป็นดองหรือมันเรียกเป็นอะไรวะ เธอรู้ปะ
เรียกว่าดอง
เฮ้ยเขามีขนมปังให้ด้วยว่ะ
มีได้
โอ้มาแล้ว ไอ้เหี้ยนี่อะไรอ่ะเอาไม่ได้เฝอนี่ อ๋อนี่กินแบบ
ก็นี่ไงในรูปมันเป็นขนมปังกับอันนี้ว่ะขนมปังกินกับเนื้อ
ไม่ อ๋ออ๋อ โอเคโอเค เอาลองกินครับเออโอเคไม่ เดี๋ยวว่าไปว่าไป ชิมน้ำก่อนครับ อร่อยว่ะเฮ้ยอร่อยเว้ย จริงๆนะ เนี่ยเดี๋ยวกินขนมปังครับเอาลองมา อร่อยอ่ะ บางคนที่เนี่ยแม่ง ชอบกินใบโหระพาเว้ย กับข้าวเมื่อวานทุกอย่างแม่งใส่ใบโหระพาหมดเลยอะ อืม แต่เราอ่ะแต่อย่างผมอ่ะคุ้นเคยว่ากินใบโหระพากับอะไรเผ็ดๆก็ อันนี้อาหารแม่งจืดเว้ย แม่งใส่ใบโหระพาตลอดเลย คือหลังจากนั้นแม่งกินอาหารที่ Vietnam นี่แม่งแบบต้องระวังเลยอะ เพราะค่อยกินทีละนิดอ่ะ ไม่เหมือนโลกเลยนะ ชื่อร้านอะไรเนี่ยเฝอ ไอ้เหี้ยแม่ง เสือกเราก็อ่านไม่ออกจะกินเฝอ ไปสั่งบีฟ เอามาตามที่ในรูปเห็นนะครับ มันไม่ได้เฝอแม่งเหมือนเป็นร้านอาหารเช้าอะไรสักอย่าง เฮ้ยไม่กินกาแฟเหรอ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปเอากระเป๋าเหรอ ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
ฮันนู
บานาฮิลครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามัน นั่งไกลขนาดไหน เดี๋ยว รอฟังโปรแกรมอีกทีหนึ่งก่อนว่า น่าจะนั่งรถไกลอ่ะผมว่านะโอเคครับเดี๋ยวดูอีกทีนะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine.
ถึงแล้วครับ บานาฮิล
시간이 길었
ห่างจากดานังประมาณ40 นาทีครับ ก็เนี่ยข้างหลัง คือเขาบอกว่ากระเช้าแม่งยาวสุดแล้วอะ ยาวสุดในโลก แล้วก็
นี่โหเขียวมากเลยอ่ะใกล้มากเลย
ทำไม เอ้ยรู้ป่าวว่าทำไมมันถึงชื่อบานาฮิล
บานาน่าฮิล
บายบาย
บุย
เพราะว่ามันเขาบอกว่า เมื่อก่อนอะสมัยฝรั่งเศสอะ แถวนี้มันมีต้นกล้วยเยอะเว้ย มันเป็นต้นกล้วยเยอะแล้วก็ นั่นแหละครับ เขาก็เลยชื่อ Banana Hill แล้วก็มันก็เพี้ยนมาเป็น Bana Hill ไม่รู้จริงไหมนะไกด์เขาเล่าให้ฟังเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราจะไปขึ้นกระเช้าแล้วเดี๋ยวยังไงเราถ่ายเก็บไว้ให้ดูกันนะแชร์
내게 나 타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.
บาย
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going.
มาแล้วครับ แต่เราจะขึ้นกระเช้าครับ ที่ยาวที่สุดใน3โลก นะ ดู ครับเดี๋ยวข้างบนเป็นไงว่ากัน เห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยมันเคยเป็นนี่ครับ เราก็รู้เนาะตามประวัติเนี่ย Vietnam มันเคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสครับ แต่ไอ้บันนาฮิลเนี่ยคือว่า คือแถบนี้มันเป็นแถบร้อนนะ ฝรั่งเศสเขาก็เลยเฮ้ยหาที่ไหนเนี่ยที่มันแบบอากาศดี หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มาเจอที่นี่ครับบานาฮิล นี่เป็นหนึ่งในสองสามที่มั้งที่ ที่เขาแบบมาพักผ่อนหย่อนใจอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวตึกรามบ้านช่องอะไรข้างบนเนี่ยมันก็จะเหมือนอะไรนะ เหมือนที่ฝรั่งเศสครับแต่จริงๆตอนนี้มันเป็นอะไรที่มันสร้างใหม่แล้วนะ เพราะว่าของเดิมอ่ะ มันโดนถล่มตอนสมัยสงคราม Vietnam ไปแล้วครับ แต่เราลองไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไงครับ ที่นี่ก็แอบเหมือนเมืองจีนสมัยก่อนเนาะ แบบจะเสียงดังเสียงอะไรนิดนึง
คนเยอะไงคนเยอะ
แต่ว่ามาช่วงนี้ก็ดีครับเขาบอกนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย
ยังไม่มา
ยังไม่มาเท่าไหร่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวจีนมาก็หนัก โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายบนตอนที่เราขึ้นกระเช้าดีกว่าเนาะ โอเค
오늘은 너에게 내 맘을 고백할게.
내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going, going, going.
ครับ เช โอเค อันนี้ขึ้นไป5 กิโลครับ5 กิโลใช่ไหมครับ โอ้6 กิโลอะโคตรไกลเลย
20 นาที
20 นาทีเลยครับอยู่วันนี้ แม่งก็คงน่ากลัวเหมือนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวลองดูครับ นี่ยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ โคตรไวเลย ได้ สูงกันว่ะ แล้วแม่งอยู่บนอากาศประมาณ6 โลอ่ะเฮ้ยแจ๋วว่ะ แจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ อ๋อ แจ๋วว่ะ แต่ข้างบนมีอะไรไม่รู้มีอะไรกันเดี๋ยวค่อยว่ากันข้างบนครับ วิวก็ดีอยู่
내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널.
ออกมาจากกระเช้าแล้ว เฮ้ยแต่อากาศดีแม่งเย็นนิดนึงเพราะมันอยู่บนเขาเลยแหละ ไม่รู้ไปไหนต่อไม่รู้แม่งง่วงนอนไหม เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาจะพาไปไหนก็คงจะไปสะพานมืออะไรมั้ง แล้วก็อะไรอ่ะ เขาไม่มีเครื่องมันมีเครื่องเล่นด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าคงไม่ได้เล่นมั้ง เล่นไม่ไหวแล้วอ่ะเวียงๆที่อะไรตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แล้วไปชมบรรยากาศดูครับรอบๆรอบๆรอบๆไปเลย
I said I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I said I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널
มีอยู่4 โซนครับ
잊 어 야만
มีโซนของเล่นหมู่บ้านฝรั่งเศสแล้วก็จุดชมวิวอะไรไม่รู้ ข้างบนก็เย็นดีครับก็ มาเดินเล่นนะโอเค ก็วิวก็ดี สวยดี เฮ้ย รู้แล้วฮะที่นี่แม่งคงจะ มันคงต้องทำเหมือน Universal แน่ๆ เหมือนทำเป็นแบบ
ตั้งแต่ลูกโลกแล้วข้างล่าง
แบบ
โอ้นี่อย่างนี้เลย
ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็มีให้เที่ยว มีเครื่องเล่น มีร้านอาหาร มีโรงแรม มีอะไรอย่างเงี้ย ดูดิไป คือไอ้ที่บอกหมู่บ้านฝรั่งเศสอะไรคือเมื่อก่อนมันคงเป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสจริงแหละ แต่ตอนนี้มันก็คือเป็นอะไรที่มันสร้างมาใหม่หมดแล้วครับ เพราะของเดิมมันได้ถูกถล่มไปเรียบร้อยแล้วครับ
นี่เราอยู่ในเมือง
ตั้งแต่สมัย
เราอยู่ในเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
สงคราม Vietnam คล้ายๆ โหยเย็นว่ะ ดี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  โอเคครับ ขึ้นมาแล้วเย็นดี ก็เดี๋ยวเราก็ถ่ายอะไรเก็บไว้ดูเล่นแล้วกันเนาะ ก็เหมือนแบบ แต่ว่าวิวมันก็ดูเหมือนฝรั่งเศสนะ โอเค ไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นวิวเป็นอะไรเพราะเครื่องเล่นก็เล่นไม่ไหวแล้ว ปวดหัว โอเคครับบายครับ โคตรเพลียครับ แล้วคนแม่งก็เยอะด้วย ไม่ค่อยชอบนะแบบแม่งเยอะเกินอ่ะ อันนี้คือเรามานั่งโซนคนน้อยนะจริงๆคนแม่งแบบแน่นมากอ่ะ ไม่ไหว ยังไง อร่อยไหม อะไรพูดแบบอาม่าดิ ฮะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected.
On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh,
นี่เราก็มาที่หนึ่งครับ สะพานมือ นะครับมันจะมีมือ เราไปถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปฝนไม่ตกครับท้องฟ้าแจ่มใสแต่แม่งน่าจะร้อนว่ะ โอเค
feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh. You said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep
เดี๋ยวไปไหนต่อบีม
inside.
เออไม่รู้
เมืองอะไรวะเขาไปเมืองอะไรนะ
ไปไหนอะ แล้วที่เราไปไหนต่อ
มันไม่ได้อยู่ดานังอะนะ มันไม่ได้อยู่ดานังนี่มันอยู่ที่ไหนอะ เออตะกี้เขาพูดอยู่ลืม เออวันนี้ไปนอนนอกเมืองดานังครับขับไปชั่วโมงครึ่งอะ นี่ลงมาจากอะไร อะไรนะบานาฮิล
อ่ะบานาฮิล
โอเคก็เดี๋ยว
เหนื่อยมาก
เออโคตรหลายอะไรร้อนใช่ไหมแต่ข้างบนเย็นนะแต่มันก็เหนียวเหนียวข้างล่าง โอเค ครับ เป็นไงครับ อร่อยไหม
อะไร
โอเค นี่ครับ เราก็ถึงเมืองหน้าถึงเมืองนี้แล้ว เมืองอะไรวะ เออ แต่นี่เขาจอดขึ้นมากอสลี ไม่เอา น้องทีไอ้นี่เราอยู่เมืองอะไรนะ
ฮานอยปะวะ
ฮะ
เขาบอกเรามา
ไม่ใช่
ที่
อะไรวะ
เมืองอะไรฮานอย
เอานี่ฮานอยเหรอ เฮ้ย เหรอ ตามไกด์ดีกว่า เอ้พี่คำนี้เราอยู่เมืองอะไรพี่
อะไรคะ
เราอยู่เมืองอะไรนะ
ฮอยอันค่ะ
ฮอยอัน
ไม่ใช่ฮานอยนะ
เออ ผมก็ว่าไม่ใช่ฮานอย ฮอยอัน โอเค ถึงแล้วถึงแล้ว มัน ชั่วโมงหนึ่งอ่ะห่างจากดานังอ่ะฮอยอันนะฮอยอัน โอเค ได้เลย ก็เดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน ตอนนี้แวะสะดวกซื้อก่อนก็เหมือนเซเว่นบ้านเราอะเนี่ย เนาะ โอเค